ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการ ย้ายกระถางนะของต้นมะพร้าวบอนไซ บางที เอฟ ซี ถามมาว่าเอ๊ะกระถางมะพร้าวบอนไซต้นนี้ก็ดีอยู่แล้ว เนี่ยต้นนี้ แล้วจะไปเปลี่ยนกระถางทำไมล่ะ อ๋อที่ผมเปลี่ยนกระถางนี่ไม่ได้ละ เพราะว่าต้นนี้มันปลูกมานานแล้ว มันปลูกอยู่กระถางใบนี้มาประมาณสักสามปีแล้วนะ สามปีแล้ว ตั้งแต่ต้นมะพร้าวต้นเฮ้ยตั้งแต่ต้นตาลต้นนี้ต้นเท่าประมาณนี้นะต้นเล็กๆนี่นะ ต้นนี้ประมาณเกือบปีแล้วนะต้นนี้ ต้นเล็กๆนะ ต้นนี้อยู่ประมาณสามหรือสี่ปี ต้นนี้ ผมก็ได้เวลาย้ายกระถางก็จะทำการย้ายกระถางมาแล้ว นะฮะให้กระถางมันใหญ่ขึ้นนะฮะเนี่ย เพราะว่ามันจะได้เจริญงอกงามมันจะได้โต เพราะว่าโตมันไม่ใช่โตเหมือนต้นตาลที่อยู่ตามท้องนานะ คือโตของผมหมายความว่า โตในรูปลักษณ์ของ ของต้นมะพร้าวต้นตาลนะโตในรูปลักษณ์ของตาล ตาลบอนไซมันโตนี่มันโตยังไง คือโตแต่ต้นมันออกเป็นลักษณะต้นแค่อย่างนี้นะ เนี่ย วิธีการย้ายก็เราอย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่งกับต้น รากของต้นตาลนี่นะและอย่างดินตรงนี้เราอย่าไปเอาดินตรงนี้ออกนะ เนี่ยดินตรงนี้ ดินดินเดิมของต้นตาลตรงนี้เราจะไปเอาออกนะ ถ้าเราออกเนี่ย ตาลต้นตาลอาจจะตายได้นะ และอีกอย่างหนึ่งเวลาเรากรีดตาลเนี่ย มันจะไม่เหมือนต้นมะพร้าวนะ เนี่ยตาลนี่เราตัดแค่นี้ตัดใบแค่นี้เราจะไปตัดจน จนสุดจนจนติดโคนเลยนะ เนี่ยถ้าเราตัดติดโคนเนี่ย มันอาจจะตายได้นะ เราก็ตัดให้มันอยู่ห่างๆหน่อยนิดหนึ่งประมาณนี้ เดี๋ยวให้มันหล่นเองนะ ให้ต้นตาล ให้ก้านตาลนี้มันหล่นเองเนี่ย นะ เนี่ย ตาลบอนไซทำได้อย่างนี้หายากมากนะ เพราะว่าต้นนี้อายุมันก็หลายปีแล้วนะ เนี่ยโคนมาอยู่ตรงนี้นะ เนี่ย นี่กระถางที่ผมเตรียมไว้แล้ว ผมเตรียมดินเตรียมอะไรไว้หมดแล้ว ใส่ผงใส่ปุ๋ยไว้เลยนะปุ๋ยอย่างดีเลยนะ แล้วก็อย่างหนึ่ง ต้นตาลเนี่ย ต้นตาลมันมันมันจะชอบแบบมีต้นไม้ มีวัชพืชนะอยู่ด้วยนะอย่างนี้นะเราไปอย่าอย่าไปเอาออกนะเนี่ย เนี่ยตัวนี้เราจะไปถอนออกนะเอาไว้เอาไว้นี่ ฮะ ให้มันอยู่ด้วยกันในนี้นะ และอีกอย่างหนึ่ง ดินที่เราปลูกตาลเนี่ยปลูกตาลหรือปลูกต้นมะพร้าวบอนไซอะไรเงี้ย พยายามในดินนี้พยายามให้ ให้มีไส้เดือนอยู่นี่นะ พยายามเลี้ยงไส้เดือนในนี้ด้วยนะ แต่ผมมีส่วนมากทุกกระถางนี่ผมจะมี มีไส้เดือนทุกกระถางนะ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ วิธีการย้าย นะ เราค่อยๆค่อยๆทำนะค่อยๆทำ ค่อยๆทำทำแรงไม่ได้นะ เพราะว่าต้นตาลเนี่ยมันมันจะไม่เหมือนต้นมะพร้าว เนี่ยเอามาทั้งทั้งนี้เลยนะ เนี่ย เขาเรียกตุ้มดิน เนี่ยเอามาทั้งหมดเลย เนี่ย เนี่ยเอามาทั้งหมดเลย เนี่ยนะฮะเนี่ย เห็นมา เนี่ยวางอย่างนี้เลย แล้วก็วิธีเราวางนะวางต้นตาลเนี่ยต้อง เนี่ยเราต้องวางให้มันอยู่เป็นลักษณะตรงๆนะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเราต้องเอามาเอา เนี่ยตุ้มดินเนี่ยต้องเอามาด้วยกันนะทั้งหมดเลยนะเนี่ย ให้เป็นลักษณะอย่างนี้ นะจะเห็นว่าต้นตาลของเราเนี่ย สมบูรณ์แบบนะสวยงาม นะ เนี่ย เสร็จแล้วตรงนี้ที่ดินไม่เต็มเราก็เพิ่มดินเข้าไปนะ เนี่ย เนี่ยเพิ่มดินเข้าไป เพิ่มเข้าไป นะ นะ พอเราย้ายเสร็จเราปลูกเสร็จเนี่ย เราต้องอัดดินลงไปให้แน่นนะตรงนี้ อัดให้เต็มไม่ได้อัดให้แน่น อัดให้แน่นเดียวตายนะเอาให้เต็มไว้นะ เนี่ยเนี่ย เนี่ยเอาให้เต็มเลย เนี่ย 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 ก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่า มา ให้เต็มเลย อืม เนี่ยมาดูด้านนี้ เนี่ยด้านนี้อ่านให้เต็มเลย อืม เนี่ย ก็จะประมาณนี้ นะฮะ เนี่ยก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะ ครับ เป็นยังไงฮะ เดี๋ยวผมจะกรีดกาบใบตรงนี้ด้วยนะฮะแต่กรีดไม่เยอะนะกรีดนิดเดียว กรีดเยอะไม่ได้นะต้นตาล อันตรายตายได้เสี่ยงเสี่ยงอาจจะตาย นะเราค่อยเอาออกนิดเดียวอย่าออกเยอะ อ่าเนี่ย ก็ น่าจะประมาณนี้ อ่า อ่า นี่นะ เนี่ยเราย้ายกระถางแล้ว เนี่ย ต้นนี้ก็ให้หลายตังค์นะฮะแต่ผมไม่ขายนะฮะเพราะว่าผมมีอยู่ต้นเดียว ที่เหลือต้นอื่นก็มีแต่ต้นเล็กๆนะฮะ ต้นมันไม่โต ต้นไม่โตไม่สวยเหมือนเหมือนอันนี้นะฮะ มันจะมีต้นเล็กๆเนี่ยต้นนี้มันโตแล้วนะ เออและอีกอย่างหนึ่งพอเราปลูกนี้เสร็จแล้ว เราอย่าลืมเอาตัวนี้ ครอบด้วยนะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเลี้ยงรากนะเนี่ยให้รากมันเยอะๆเนี่ย เลี้ยงรากเนี่ยปุ๊บเนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยทำนี้ เดี๋ยวผมก็จะเอาดินใส่นะ เพราะว่าตาลเนี่ยถ้ารากมันเยอะถ้ารากมันออกมาเยอะต้นมันจะสมบูรณ์นะฮะ พอต้นสมบูรณ์มันก็จะโตเร็ว อ่า โตในแบบของบอนไซนะไม่ได้โตเหมือนต้นตาลที่อยู่ตาม ท้องนานะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้ ครับคลิปนี้ก็ฝากเราไว้แค่นี้ก่อนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ จะได้มีสิ่งดีๆมาให้พวกเราได้ดูกันนะ เนี่ยถ้าเผื่อใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เนี่ยแล้วเราก็จะได้ต้น ตาลที่ดีมีคุณภาพไว้ให้พวกเราได้ดูกัน นะฮะ ก็ก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ ครับอย่าลืมกดติดตามนะฮะครับสวัสดีครับ
พ่ออยู่โรงแรม